กันต่อที่
คันปากจังๆเลยเนาะ
วงการเกาหลีกันบ้างนะฮะ พระเอกชื่อดังจีชางอุคนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเขาตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใช่ไหม
อ่า
ก็เข้ารับการรักษาตัวจนตอนนี้หายดีแล้วดีใจด้วยนะฮะ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยต้นสังกัดของจีชางอุคนะครับก็ได้ออกมายืนยันผ่านสื่อว่าเจ้าตัวเนี่ยได้กลับมาถ่ายทำซีรีส์เรื่อง The Sound of Magic ของ Netflix แล้ว หลังจากที่เขารักษาโควิด สิบเก้า จนหายดี แล้วก็กักตัวครบแล้วนะฮะ ก็ตามรายงานข่าวระบุว่าจีชางอุคเนี่ยได้รักษาตัวจนหายดี ได้กักตัวครบตามมาตรการของหน่วยงานกักตัวแล้ว เมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมาเขาและเขาได้กลับมาทำงานต่อหลังจากที่การจัดแจงตารางการถ่ายทำเนี่ยได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดจีชางอุคก็โพสต์ภาพในอินสตาแกรมเป็นครั้งแรกด้วยหลังจากหายป่วยนะฮะ ก็หายป่วยจากโควิดนี่แหละเจ้าตัวโพสต์ภาพที่
โพสชอบไหน
โชว์ความฟิตของร่างกาย
ปีนเขาเลยนะ
ด้วยการไปปีนเขาเขาเป็นสายบูมากเลยนะทั้งชีวิตจริงทั้งในหนังและในซีรีส์เลยนะ
อ่าฮะ
แต่หน้าหล่อมากเลย
แต่ถึงแม้จะปีนเขาแต่เขาก็ยังสวมหน้ากากอนามัยนะฮะเพื่อป้องกันความปลอดภัยนี่แหละฮะพร้อมมาเขียนแคปชั่นเป็นภาษาเกาหลีด้วย
โอนูรุน
แปลว่าวันนี
วันนี้
นะฮะอุ้ย
อ่าแฟนๆก็เข้าไปกดไลค์กันเยอะ
แข็งแรงนะฮะเชื่อว่าหลายคนที่เป็นห่วงก็โอ๊ยสบายใจโล่งใจขึ้นนะฮะ
นี่เขาหายเร็วนะเขาหายเร็วนะ
เขาแข็งแรงขนาดนี้เธอ
อืมเป็นหนุ่มเป็นแน่นอยู่เลยนะฮะ
อ่ะก็นี่แหละฮะโควิดเป็นแล้วก็หายนะฮะ
เออ